มิทีนมิทีนเดี๋ยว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 แม่ว่าเจล่านี่เป็นแปลกๆเด้มาถ่ายรูปเฮาแต่ละมือเอาไปลงอีหยังเกิดเขาเอาเฮาไปเฮ็ดทั่วทีปสิเฮ็ดจังได
เพิ่นรวยก็ด้อ เล่าว่าเอาไปเฮ็ดทุทีทุแดนดอกนา แม่อยากกินชาเขียวปั่นอเมซอนมันฮ้อนนี่นะอยากกินน้ำเย็นๆแซ่บๆนี่นะ
พี่พรมิทีนกินข้าวเที่ยงกันยังคะ ใครกินอเมซอน
ไปสั่งมากินกับมิทีนค่ะ
เอาอเมซอนออกไปก่อนค่ะ วันนี้เจ๊ยังไม่ได้ลงคลิปเลยทำท่ากินข้าวกับซอสให้เจ๊หน่อยนะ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 อ่ะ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 เรื่องน่าหดหู่ใจของวันนี้นะคะทุกคนเจ๊เดินมาเห็นพี่พรกับมิทีนกินข้าวคลุกซอสเขาบอกว่ามีเงินแค่สิบบาทค่ะก็เลยซื้อข้าวมาแบ่งกันกินโอ้เป็นเรื่องที่เจ๊รับไม่ได้ที่สุดเลยเจ๊ก็เลยซื้ออเมซอนมาฝากนะอะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ถ่ายความน่าสงสารของสองแม่ลูกลงนะลูกค้าก็เยอะขึ้นมากเลยแถมในคลิปก็มีคนส่งของขวัญให้เยอะมาก
สวัสดีค่ะใช่ร้านเจนิวไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าพี่เอาของมาฝากเครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวสารอาหารแห้งเห็นเรื่องราวของพี่พรกับน้องเมทีนแล้วพี่สงสารมาก ขนของเสร็จแล้วขอตัวกลับก่อนนะคะเป็นโชคดีของพี่พรกับลูกมากๆเลยนะคะที่ได้มาเจอคนใจบุญแบบเจนิวอะค่ะ
มิทีนของที่เขาเอามาฝากน่ะเยอะแยะมากมายเลยเราจะเอากลับกันยังไงลูก
เจ๊ให้มาม่าคนละแพ็คส่วนที่เหลือเจ๊จะเอามาขาย
ฮะ
ฮะ
แม่ไปเรียนก่อนนะครับ
จ้าลูกชายสุดฮอตของแม่
เออลืมเลยครับน้ำหอมที่ผมสั่งมายังครับ
นี่จ้าเอ้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูก
ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว
มาแล้วเหรอนึกว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียนอีกแล้ว
ใกล้สอบแล้วผมก็มาสิครับ
อ่ะงานเธอเราทำให้เสร็จแล้วหัดทำเองซะมั่งไม่ใช่ใช้แต่เรา
ขอบคุณครับเราซื้อน้ำหอมมาใหม่นะ
ฉีดน้ำหอมแล้วอย่ามาใกล้เรานะเราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมมันฉุน
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นหันตัวนี้ไม่สูนนะ
นี่เธอรู้ไหมมิทีนเทอมนี้อาจารย์ออกข้อสอบยากมากเลยนะ เธออย่ามัวแต่จีบสาวหัดมาตั้งใจเรียนซะมั่ง
เป็นคนมันหล่อครับยิ่งฉีดน้ำหอมวินเซนต์สาวยิ่งจิตตึม
หนึ่งในนั้นไม่ใช่เราแน่นอน
โอ้หอมมากเลย ทำถึงมาก เธอลองไหมหอมติดทนนานเลยนะ
เราไม่ชอบฉีดน้ำหอมเชิญเธอไปฉีดให้สาวๆของเธอดมเถอะ
กว่าเราจะสั่งมาได้นะเนี่ยเขาจะเติมของอีกทีวันที่ยี่สิบแปดนะที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
ไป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 ได้แล้วเดี๋ยวก็เข้าเรียนไม่ทัน
อันนี้ไม่เข้าเรียนแล้วหอมขนาดนี้ไปเซ็กเรตติ้งกับผู้สาวดีกว่า
ไม่ได้นะ
เออ
เออ ถ้าเธอไม่เข้าเรียนนะเราจะตัดเพื่อนกับเธอเลย
สบู่ล้างแปรงแต่งหน้า แต่มีเงินอยู่แค่ร้อยห้าบาท แต่อันเนี้ยมันร้อยสิบห้า แม่ค้าคิดตังค่ะ
ร้อยสิบห้าค่ะ
แม่ค้าคนสวยลดให้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นะคะแม่ค้าคนน่ารัก น่ารักที่สุดเลย
ไม่ได้ค่ะ
หนูไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ลดไม่ได้ค่ะ
นะคะแม่ค้าคนสวยทั้งใจดีทั้งหน้า
จะสวยจะน่ารักจะใจดีก็ลดไม่ได้ค่ะ
งั้นก็ไม่เอาค่ะ ร้านอื่นชมนิดชมหน่อยเขาก็ลดให้
มุกเดิมๆ คุณแม่มีอะไรกินบ้างหิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว
ร้อยวันพันปีไม่เคยกินข้าวอยู่ที่บ้านวันนี้เป็นอะไรขึ้นมา
นิวคงไม่มีเวลาให้แม่จริงๆแหละแม่ก็เลยเหงา งั้นเดี๋ยวต่อไปอ่ะนิวจะมากินข้าวที่บ้านกับแม่ทุกวันเลยนะ
จริงเหรอลูก
จริงสิแม่
จ้ะลูก
หนูขอโทษนะที่หนูไม่ค่อยมีเวลาให้แม่เลยอ่ะ
จ๋า
มาแล้วครับพี่พร
มาแล้วเหรอน้องจ็อกเกอร์
สวัสดีครับ คุณหมอนี่นิว
นี่นิวลูกเดี๋ยวน้องจ็อกเกอร์เขาจะย้ายมาอยู่บ้านกับเรานะ
ว่าไงนะแม่
น้องจ็อกเกอร์เขาลำบากเขาไม่มีที่อยู่ไหนๆก็มาช่วยงานในร้านแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ได้ หนูจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มาเกาะแม่กินอีกต่อไปแล้ว
นี่นิวพูดให้มันดีๆหน่อยสิ
ถ้ามีหนูก็ต้องไม่มีไอ้ผู้ชายคนนี้
นี่นิวเกินไปแล้วนะลูกมันงี่เง่าเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลแม่เลือกน้องจ็อกเกอร์ ไปเลยตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยแล้วก็เอาเงินกับบัตรที่ยึดฉันไปคืนฉันมาด้วยนะ น้องจ็อกเกอร์อย่าถือสาเลยนะเจ็บตรงไหนไหม
ผมคงเป็นต้นเหตุที่ทำให้หมอโกรธ
ช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจมันมามาฉีดน้ำหอมให้สดชื่นก่อนน้ำหอมวินเซนต์ฮอลิเดย์ ฉีดกลิ่น cuddle เหมือนพี่นะจะได้น่ากอดน่าฟัดน่าทะนุถนอม หอมมากเลยน่าฟัดจังเลย
คุณหมอเป็นไรครับ เฮ้ยร้องไห้ เอ้าจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวสิคุยกันก่อน
จะมาซ้ำเติมอะไรเราเราไม่มีอารมณ์เถียงด้วยหรอกนะ
เดี๋ยวนี่นิวมีอะไรไม่สบายใจบอกเราเลยนะ
แม่เราหลงผู้ชายจนถึงขั้นยอมตัดแม่ตัดลูกกับเราเลย
เขาอาจจะรักแม่เธอจริงๆก็ได้
เธอก็รู้ว่าถ้าเราได้กลิ่นใครเราจะรู้นิสัยของคนนั้น
แต่ตอนเราพบกันทำไมเธอไม่รู้นิสัยเราล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอเป็นคนยังไง
อยากรู้ไหมว่าเราเป็นคนยังไง เป็นคนจริงใจ ถ้ารักใครแล้วเราไม่เคยลืมคนนั้นเลยนะ
ไปลงไปทำงานมื้อแรกเลยแม่จะมาหับเด้อ
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะว่าแต่เมื่อกี้ใครมาส่งเธอหรอ
แม่ผมครับ วันนี้ผมจัดสวนเลยไหมครับ
ว่าแต่แม่เธอทำงานอะไรหรอ
กรีดยางอยู่บ้านครับ
แม่เธอสนใจมารับจ็อบทำงานบ้านที่บ้านเจ๊ไหมป้าพรเป็นแม่ของมิตรทีนะคะตอนนี้ป้าพรกำลังตกงานเจ๊นะก็เป็นคนใจบุญขี้สงสารค่ะเห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวก็เลยให้มาทำงานด้วยกันนี่นะคะของขวัญที่ทุกคนส่งมาเจ๊จะให้ป้าพรทุกบาทเลยถือว่าช่วยเหลือป้าพรด้วยกันนะคะ ได้ของขวัญเยอะมากเลย นี่แหละคนเราอะขี้สงสาร
โอ้โห เซรั่มลดฝ้าดรพงษ์น่าใช้จัง แต่ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อะไรตก
พี่ทำเซรั่มตกค่ะเจ๊แตกเลย ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
แตก วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ จะทำยังไงถ้าพนักงานในร้านทำสินค้าตกแตก ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะหักเงินใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจ๊ไม่ค่ะ เพราะว่าเจ๊เป็นคนขี้สงสาร ขวัญเอ้ยขวัญมานะพี่พร ใครที่อยากปลอบใจพี่พรนะคะ ก็ส่งของขวัญมาได้เลยนะคะ อันนี้ค่าแรงมิทีนสามร้อยห้าสิบ ส่วนของพี่พรนิวหักที่ทำเซรั่มแตกนะคะ
ไหนบอกว่าเจ๊ไม่หักไงคะ
ไม่หักได้ยังไงของซื้อของขายที่จริงมันสามร้อยเก้าสิบเก้านะเจ๊ลดให้
เออ แล้วเงินของขวัญที่เจ๊บอกว่าจะให้ล่ะคะ
มันจ่ายเดือนละครั้งน่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรวบรวมให้ทีเดียวละกัน
ค่ะ ไปมิทีนกลับบ้าน
พี่มิทีนนายเต๋ามาหรือยังคะ
เออ ยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนี่บอกแล้ว แค่นี้ก็ยังมาสาย ไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณหนู ขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้ วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับ ไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิ ฉันรอนานละ อ่ะ ถือ ไปไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับ เฮ้ย ผมขอโทษครับคุณหนู ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก เต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้อง กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนู กลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้ พี่มิทีนน่ะ เดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
เร็ว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลยมาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋า เมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
เร็วเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถเพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะ ก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ยังไงก็รักกันไม่ได้เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่ นิวจะรอเต๋า ยังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลยไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอ แต่ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับ ถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนูรอผมอีกสองปีนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า
สวัสดีครับท่านประธานผมชื่อเต๋าครับมาสมัครเป็นคนขับรถ
ดูการแต่งตัวน่ะผ่านไหม
ผมมาจากบ้านนอกครับ แต่ถ้าผมได้ทำงานผมจะปรับตัวใหม่ครับท่านประธาน
พี่มิทีนพานิวไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ
รับรับรับทำงานตอนนี้เลย
ครับครับขอบคุณครับท่านประธาน
หยุดยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ผมเข้าไปด้วยเหรอครับ
ดูแต่งตัวสิเอากระเป๋าฉันมา
แต่ท่านประธานสั่งให้ผมตามคุณหนูไปทุกที่นะครับ
ไม่ต้อง พี่มิทีนเอาใครมาเป็นคนขับรถให้ฉันเนี่ยหาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวฉันจะไปช็อปร้านนี้ก่อนอะรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมา
ฮัลโหลครับท่านประธาน ตอนนี้คุณหนูเลือกเครื่องสำอางอยู่ครับครับท่านประธานสวัสดีครับ คุณหนูเป็นอะไรครับ
กระเป๋าฉันเธอเอากระเป๋าฉันมาวางมั่วแบบนี้ได้ยังไงเธอรู้ไหมว่ามันใบละเท่าไหร่นายเต๋า
ผมขอโทษครับคุณหนูผมไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงครับ
ฉันจะให้พี่มิทินไล่นายออก พี่มิทินพี่มิทินไล่เต๋าออกเลยนะคะ
แกทำอะไรน้องซันนายเต๋า
กระเป๋าอ่ะมันเอากระเป๋ารุ่น limited ของนิวอ่ะไปวางมั่วค่ะพี่มิทินดูสิเป็นรอยหมดเลย
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษครับท่านประธานผมไม่รู้จริงๆครับ
พี่มิทินต้องไล่ในเต๋าออกนะคะ
ผมขอโอกาสหน่อยนะครับท่านประธานผมจะปรับตัวใหม่ครับผมขอโทษครับท่านประธาน
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปปรับปรุงตัวใหม่
พี่มิทิน